ก็ปังดิครับ
มานั่งพูดคุยกันบ้างสบายๆก่อนอื่นเลยพี่ถามเซียนหรั่งก่อนเลยคำว่าแก๊งเซียนหรั่งเนี่ยทำไมจะต้องมีคำว่าเซียนนำหน้าทุกคนเลยอ่ะมันเป็นเพราะอะไร
คือคำว่าเซียนนะพี่คำว่าเซียนมันเหมือนคำว่าเหมือนแบบผู้รู้ครับผู้รู้ผู้ชำนาญอะไรเงี้ยครับ
ผู้รู้ผู้ตื่นผู้เบิกบาน
ใช่
ต้องเก่งอะไรสักอย่างหนึ่งแหละ
ใช่ครับต้องเก่งอะไรสักอย่าง
ไม่ดูเขาเรียกว่าดูเก๋าอะ
ใช่
ใช่เซียน
ดูเซียนอะไรเงี้ยครับใช่ฮะอย่างแบบ
เซียนหรั่งจะฮะ
เป็นเซียนแบบตกปลาอะไรเงี้ยครับอย่างผมก็เก่งตกปลาหาปลาอะไรเงี้ยครับอย่างพี่ตั๊กนี่เขาก็แบบเป็นเซียนเหมือนกันนะครับเป็นเซียนตั๊กอะไรเงี้ย
โอ้เซียนตั๊กเนี่ยเก่งตกปลา
เก่งตกผู้หญิงครับ
นั่นแหละฮะฝรั่งเหมือนกันฮะก็คือจะบ้ากามเหมือนกัน บ้ากาม
ผมรักเมียครับรักเมีย
รักเมียเรา
รักเมียคนอื่นครับ
สุดยอดเฮ้ยนี่ฮากว่าพี่อีกเนี่ย
มึงไม่ฮามาหลายเดือนแล้วมึงไม่ฮามาหลายเดือนแล้ว เซียนหรั่งกับเซียนรอด
ครับผม
มันเล่นซีรีส์ไทยบ้านได้ยังไง
ตอนแรกเรียนอยู่สารคามแล้วเรามีพี่ผู้กำกับพี่ศักดิ์แกไปเล่นกับน้องอยู่นู่นแล้วแกคิดโปรเจกต์ว่าอยากทำซีรีส์อีสานเรื่องแรกแมนครับ
แล้วทีนี้ก็เหมือนแบบเปิด cast เนาะตั้งแต่สมัยที่เพจมีผู้ติดตาม2คนฮะ ก็คือพี่ศักดิ์เจ้าของหนังฮะกับพี่ศักดิ์อีกเฟซหนึ่งที่เอาไว้ดูแลเพจ
อยู่2คน
ใช่มีอยู่2คน
ก็คือเล่นท้ายบ้าน
ครับผม
แล้วของคุณอ่ะ
ผมเล่นหน้าบ้านเลยเพราะท้ายบ้านมึงให้กูเล่น ไม่จะมาถากขากูอีก
ต้องถามกันว่าหลังเนี่ยเป็นลูกครึ่งอยู่แล้วใช่ป่ะ
แม่เป็นมอญครับพี่
เป็นมอญแล้วคุณพ่อ
เป็นผ้าห่มครับเป็นผ้าห่มครับ
ไม่ใช่หมอนผ้าห่มนะ
ทำไมพวกลูกครึ่งมันชอบเล่นตลกจังวะ
แล้วพอพวกลูกครึ่งเล่นตลกอย่างนี้พอพี่ไม่ถูกใจพี่ทำยังไง
โอ้โห
พี่ทำยังไงพี่
พี่ก็ปล่อยเขาไปก่อน
แต่แน่แต่แน่
อะไรอะไรอะไร
เข้าใจว่าอยากเล่นมุกพ่อเป็นมอญแม่เป็นผ้าห่มการเล่นมุกเล่นตลกเนี่ยลูกครึ่งมันต้องแบบให้คม ชมมุกตลกจากเทวดา คุณพ่อเป็นอะไร
พ่อไทยฮะ
แม่
ญี่ปุ่นผมดินแดง
อันนี้ก็ลูกครึ่งเหมือนกัน
ลูกครึ่งอะไรพี่นุ้ยจ๋า
คุณพ่อ
คุณพ่อเป็นฝรั่ง
แล้วคุณแม่
สับปะรด
พี่สาว
พริกเกลือ
น้องสาว
เข็นขาย
เอาแบบฮาทีเดียวปิดเลยคุณเองพ่อเป็นอะไร
พ่อเบาหวาน
จะเบา ได้อยู่ เบาหวาน กินหวานมากตาลอยเลยสัตว์
เบาหวาน
เล่นมากี่ภาคแล้วไทยบ้านเนี่ย
3 บ่ 4
4 5 ภาคประมาณ
4 5 ภาคตั้งแต่เล่นไทยบ้านมาเป็นไงชีวิตเปลี่ยนเลยไหม
เปลี่ยนเลยครับอันนี้เขาเป็นพระเอกเลยครับใช่
ครับผมก็
ใช่
ถามว่าเปลี่ยนบอมันกับ
เป็นบ่อแรกเป็นไง
ใช่ เปลี่ยนบ่อปลา
เปลี่ยนไหมเปลี่ยนไหมถามว่าเปลี่ยนไหม
แล้วบางทีคำภาษาอีสานเนี่ยบางทีทำให้มีเรื่องก็มีนะ
มันยังไง
มันผมเคยมีเด็กอีสานอยู่แล้วถามว่าเฮ้ย เมื่อคืนเนี่ยไอ้ลิเวอร์พูลแมนซีอ่ะมันเตะกันใช่ไหมวะแมนยู เมื่อคืนเนี่ยไอ้ลิเวอร์พูลอ่ะกับแมนซีเตะกันใช่ไหม
เขาว่า
แมนยูเตะเฮียอะไรมันเตะสองคู่ แล้วยังไงทีนี้คุณ
เฮ้ย แต่ถ้าพูดถึงเรื่องภาษาอีสานนี่คนนี้ก็เคยมีเรื่องนะ
แล้วพาท้ออยู่คนเดียว
ไม่ได้
เนี่ยก็เคยไปซื้อก๋วยเตี๋ยวมา
แล้วมีเรื่อง
จะไปซื้อก๋วยเตี๋ยวผมก็บอกว่าพี่ครับผมขอสั่งบะหมี่แห้ง บะหมี่แห้ง แม่ค้าเขาก็บอกเอ้า
ไม่ดีแต่เริ่ม
บะหมี่แห้งก็ต้องกลับไปนอนสิ เอาแล้วเดี๋ยวนะ เรื่องหลังเดี๋ยวนะ
มุกเนี่ยแหละที่มึงกระซิบให้กูฟังเมื่อกี้เนี่ย กูก็
ไม่ดี
มันตอนผมไปกินชาบูเหมือนกันแต่ผมว่าโชคดีผมฟังอีสานออกเพราะไว้ต่อเพื่อนผมคนขอนแก่นไง น้องเอาพี่เอาเนื้อโกเบนะแล้วก็เอาหมูคุโรบุตะนะสั่งปั๊บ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 เด็กมาถามผมไหมคนใส่คะผมบอกกรุงเทพ อ่ะแล้วก็ตอนที่พวกคุณ
เซียนหรั่งนี่เขา นอกจากเล่นแสดงอยู่เบื้องหน้าแล้วก็อยู่เบื้องหลังด้วย
ใช่ใช่ครับ
ทำอะไรอ่ะ
ทำกำกับบ้างเขียนบทบ้างอะไรบ้างใช่
ถามจริงๆเกิดที่ประเทศไทยเลยป่ะครับ
เกิดที่ไทยเลยครับ
โอ้โหอย่างนี้ก็
โตที่บ้านนอกเลยพี่โตที่ยโสเลยครับ
แต่ถามว่าสุดยอดนะวันหนึ่งคุณได้ทำและได้เล่นคู่กับ BNK
ตกใจอยู่คือกัน
สองคนมีแฟนกันแล้วใช่ป่ะ
ผมมีแล้วครับ
มีแล้วแฟนไปนู่นไปนี่ต้องตามเราตลอดไหม
แล้วแต่ครั้ง
แล้วแต่ว่าเขาถ้าเขาว่างเขาก็อยากไปด้วยเขาก็ให้มาครับ
ส่วนมากก็จะไม่ค่อยอยากให้ไปเท่าไหร่
อย่าพูดสิ
เดี๋ยวผมก็น้อยใจวันนี้มาด้วย พามาด้วย
สวยด้วยนะ
นี่มาจากขับรถมาจากศรีสะเกษเลย
ไหนๆวันนี้กูสาขับรถมาจากศรีสะเกษแล้วให้เกียรติกับรายการเรา
ใช่
อ่ะวันนี้ครับทางรายการโตโยต้าครับขอมอบรถคันนี้นะคะให้คุณไปผ่อนต่อ
โอ้โห งั้นไม่เป็นไรครับพี่เอาไว้ตรงนี้แหละ
ไปใช้ได้เลยรุ่นนี้ขึ้นลงกรุงเทพศรีสะเกษได้ไปทั่วราชอาณาจักรไปได้หมดเลย
จ่าลอดก่อเสาเถียง โอ้โห MV คุณนี่แบบ เด่นมากตอนนี้คุณตั๊กดูนะคุณตั๊กเสพเพลงก่อเสาเถียง ดู MV คุณแล้วก็แกะเพลงมาร้องเวลาไปโชว์ตัวด้วย นี่เรื่องจริง
อยากฟัง
โชว์เลย
โอ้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  โอ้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  ถูกแล้วถูกแป๊บนะอะไรขึ้นไงเนื้อ
ใจไปยินดี
อียังกำลังสิตาย
อ่ะโอเคใช่ใช่ใช่เออที่ร้องเป็นนี่นะ
ได้ครับ
โอ้โอ้โอ้ โอ้โอ้โอ้
เดี๋ยวนี่เขาบอกเขาร้องเป็นมึงยังร้องให้เขาฟังอีกเลย อายเขาบ้าง
จริงพี่ก็อยากฟังนะเสียงของเซียนหรั่งอ่ะ
ได้ใช่ไหมครับพี่ก็แค่ เพียงคนธรรมดามันคงจะไม่ได้มีปัญญาจะเก็บเอาเดือนและดาวลงมาให้เธอ
ร้องดีด้วย
ก็แค่เพียงคนธรรมดาที่ได้แต่มองดาวบนนภาให้เก็บลงมามันคงไม่ได้หรอกเธอ ใช่ครับพี่
เสียง
นี่เป็นฝรั่งที่เก่งนะ
ใช่นี่เราไม่คิดจะเกิดมาเป็นแบบเขาบ้างเหรอ
น่าเลยดิ
ก็ถือว่าเก่งทั้งคู่แหละ
เก่ง
ถามจริงนะพี่โทษที มันลงทุนเยอะไหมการถ่ายทำทีของเราอะแรกๆอะเริ่มแรกๆอะ
หนังภาคแรกเหมือนจะ2 ล้าน
2 ล้าน
น่าจะประมาณ2 ล้าน
กู้ด้วยนะ
แต่ทำเงินใช่ไหม
ทำเงินอยู่ครับพี่ภาคแรกน่าจะประมาณสัก200 ล้าน
บ่ถึง
หมายถึงหนี้สินนะ
ไอ้ตั๊กว่างๆไปนอนเรียนมุกเขาดีกว่า
คุ้มภาคแรกประมาณ30 ล้านครับ
เฮ้ยมันถือว่าประสบความสำเร็จมากๆเลยนะแล้วก็เพิ่มสมาชิกขึ้นมาเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆอ่ะแล้วตอนนี้มีผลงานอะไรให้ได้ติดตามกันอีกเลย
ตอนนี้หลักๆก็น่าจะเป็นรายการเนาะ
รายการเซียนหรั่ง
ใช่ครับรายการเซียนหรั่งแล้วก็เดี๋ยวมีหนังครับ
หนังเซียนหรั่ง
ใช่ครับหนังเซียนหรั่งเลยครับกำลัง พีโปกำลังอะไรอยู่ครับ
เขียนบทเองอีกป่ะ
ลังเขียนครับ
เก่ง
เก่งวาง character ตัวละคร
เหมือนแบบไอเดียมันคือแบบจะเกิดอะไรขึ้นถ้าเกิดกลุ่มวัยรุ่นอีสานนะครับพยายามที่จะพาเพื่อนคนหนึ่งเนี่ยที่กำลังจะตาบอดไปเจอทะเลสักครั้งหนึ่งในชีวิตก่อนที่เขาจะตาบอดอะไรเงี้ยครับ
ได้ซึ้งด้วยนะ
ถือว่าเป็นเกียรติมากๆเลยนะได้เจอตัวจริงแล้วก็ได้สัมผัสกับเซียนหรั่งครับ
ขอบคุณมากนะ
ครับผม
ขอบคุณนะผู้บ่าว
ครับผมขอบคุณหลายครับ
เฮ้ยพูดได้เหรอ
พูดได้อยู่ครับ
อ่ะพี่ได้จ๋า
ฝากช่อง
ถ้าเป็นรายการตอนนี้ก็ไทยบ้าน Channel ครับอยู่กับไทยบ้าน Channel แล้วก็เพจ
เซียนหรั่ง
เซียนหรั่งวิถีชีวิตแบบมาลายยาหยากครับผมแล้วก็เพจไทยบ้าน Channel ครับ
ครับผม
ใช่ครับแล้วก็มีเพจเซิร์ฟมิวสิกอีกแล้วก็มี
แมน
ลงเด้งอีก
ครับผม
จ่ายอดไอ้จ่าลอด
หลักๆก็อยู่กับเซียนหรั่งแหละครับแต่ว่าก็มีของเจ้าของก็จะเป็น YouTube นะครับ Lord of the Rock ครับฝากติดตามน้ำด้วยครับผม
วันนี้ก็ขอบคุณทั้งสองท่านด้วยนะครับ
ขอบคุณมากนะครับขอบคุณครับ
พูดเลย
ก็มาดิครับก็มาดิครับอยากรู้ว่าเป็นยังไงถ้าอยากข้องใจก็มาดิครับก็มาดิครับก็มาดิครับทั้งโหดทั้งมันทั้งหารีบๆอย่าช้าก็มาดิครับ